การคอร์รัปชันได้กลายเป็นเครื่องมือในการดึงดูดการลงทุนจากต่างชาติ นักธุรกิจจากต่างประเทศสามารถจ่ายสินบนเพื่ออำนวยความสะดวกในโครงการขนาดใหญ่ได้ง่ายดาย โดยไม่ต้องปฏิบัติตามกฎหมายที่เข้มงวด การพัฒนาที่ขับเคลื่อนด้วยการคอร์รัปชันไม่ได้สร้างประโยชน์ให้กับคนส่วนใหญ่ ในขณะที่คนบางกลุ่มร่ำรวยขึ้น แต่คนอีกกลุ่มกลับต้องอยู่อย่างยากลำบาก ความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจจึงถ่างกว้าง และกลายเป็นรากฐานของปัญหาอื่นๆ เงินที่ถูกทุจริตไปทำให้โครงการพัฒนาด้านสาธารณสุขและสุขอนามัย ไม่สามารถเกิดขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้เด็กและเยาวชนต้องเผชิญกับสภาพแวดล้อมที่ไม่ถูกสุขอนามัย และคุณภาพชีวิตที่ย่ำแย่ นอกจากป่าไม้แล้ว การคอร์รัปชันยังส่งผลต่อแหล่งน้ำสำคัญของประเทศ การจับปลาที่ผิดกฎหมายด้วยวิธีที่ทำลายล้าง และโครงการขนาดใหญ่ที่ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศทางน้ำกำลังทำลายความอุดมสมบูรณ์ของแม่น้ำโขง เม็ดเงินมหาศาลที่ควรจะเป็นงบประมาณในการพัฒนาประเทศ กลับถูกเบียดบัง และนำไปซ่อนไว้ในที่ลับตา กลายเป็นความมั่งคั่งของคนเพียงไม่กี่คน ในขณะที่ประชาชนส่วนใหญ่ต้องอยู่อย่างยากจน การเปิดโปงความจริงจึงไม่ใช่เรื่องง่าย นักข่าวและผู้สื่อข่าวที่พยายามเปิดเผยเรื่องราวเหล่านี้ ต้องเผชิญกับความเสี่ยงและอันตราย เพื่อนำความจริงมาสู่สังคม แต่หลายครั้งก็ต้องจบลงด้วยความเงียบ คืนแล้วคืนเล่า เงาของความมืดมิดยังคงปกคลุมสังคมกัมพูชา ความสำเร็จที่ถูกสร้างขึ้นด้วยการคอร์รัปชันคือความสำเร็จที่เปราะบาง และพร้อมที่จะพังทลายลงได้เสมอ แล้วแสงแห่งความหวังจะส่องมาถึงเมื่อไหร่